สิบบาทครับ
เดี๋ยวพอดีไอไอไอ
มาล่าครับ สิบบาทยี่สิบบาทมาล่ามาล่า ร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนร้อนเหนือคำบรรยาย มาล่านะครับมาล่านี่ร้อนร้อนเลยจากเตา มาล่าเด้อมามายายมา มามามาล่าครับ
เฮ้ยทูทูมีหมาล่าด้วยมีหมาล่า
มานะ ผมมาล่าครับ
มาเร็ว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 
เอาเต็มถุงเอาถุงมาเอาถุงเอาถุงมาเต็มถุงให้ลูกค้า
โอ้ย ร้านนี้เปิดไม่บอกก็ไม่เคยเห็น
เปิดไม้ครับ ไม้ละสิบบาทครับ
นั่นแหละสี่บาท
สามไม้หกสิบ
ขอซิมก่อนได้บอกแซ่บอยู่บอก
ชิมมาได้ครับผม
ฮะ
ไอเลือกไม้เลยครับ
อันนี้ก็สี่บาทสี่บาททุกอันสิ
ครับผมสิบบาทครับ
ฮะ
สิบบาทครับ เอาเอาว่าครับไม่สิบบาทครับ
เดี๋ยวพอดีไอไอไอ ข่อยคือได้ข่อยติดธุระ
บอกเอาซื้อสักกัน
ข่อยติ
ซื้อสักกันซื้อสักกัน
ข่อยคือได้ข่อยติดธุระเดี๋ยวข่อยมามามาซื้อไว้เด้อ
เดี๋ยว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 
No, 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 no.
อย่างวะ ส่วนมากินมาล่าขายไม่ได้สิบบาท ถ้าไม่หกสิบก็ไม่ไปซื้อโอ้ยหามเลย